เอาละครับผมนะ กูเป็นอะไรครับเนี่ยโหกูเปิดคลิปมากูเป็นลิเกซะแล้วโอ้โหก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะไม่ว่าจะรับชมที่ดาวอังคารดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวเนปจูนดาวฤกษ์หรือว่าดวงอาทิตย์ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักสวยหล่อทุกคนทุกท่านด้วยนะวันนี้พบกับผม Jack 8879หรือว่า คนใจเกเรประจำตระกูลบากีก็เฮียแล้วนะคุณนะอ่ะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรก็น่าจะตามปกคลิปแล้วผมนะอ่ะก่อนอื่นก่อนได้เลยครับผมขอขออนุญาตขอโทษคลิปเมื่อวานที่ผมข้อมูลมันไม่แน่นพอแล้วผมก็กระแดกมาทำคลิปอันนี้ผมก็รู้ตัวว่าผมมีส่วนผิดนะก็ยังไงก็ขอโทษทุกคนด้วยที่ทำแบบเข้าใจข้อมูลพลาดอันนี้ขอขอโทษจากใจเลยโอ้โหขอโทษจริงๆนะโอเคคอนเซปต์หลักของช่องเราก็หมดคลิปนี้ผมขอ หนึ่งร้อย ยี่สิบไลค์โอ้โหกูจะกระแทกเสียงทำไมกันเนี่ยอ่ะคลิปนี้เนี่ยผมขอหนึ่งร้อยยี่สิบไลค์เลยแล้วกันถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะคุณดูอ่ะถ้าเกิดว่าถึงเนี่ย ผมจะไปดีดตูดท่านผู้ชมถึงบ้านเลยแฮะไม่ใช่ไอ้แจ็คมันใจเกลงใจเกเรอีกเล่มนะอ่ะตามคอนเซ็ปต์วันนี้เลยผมขอไลค์แล้วก็วันนี้ผมจะมาทำอะไรก็น่าจะตามปกคลิปว่าโอเคก่อนอื่นก่อนใดเลยก็ไปรับชมโฆษณาร้าน BUBBLE SHOP กันก่อนได้เลยครับนะไปรับชมกันเลยปะ เอ้ยพี่พี่พี่รู้ป่ะพี่ว่าร้านวาลาบักเนี่ยมีบริการกด game pass และอื่นๆอีกมากมายนะพี่นะอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะพี่นะร้านลาวาบักใช่ไหมร้านลาวาบักเด้อเฮ้ลาวาบักคนจริงเขาใช้ BUBBLE SHOP กันเออร้าน BUBBLE SHOP มีบริการกด game pass เหรียญสิบสี่ไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense และยังมีบริการขายรหัสแบบ Blox Fruits และ King Legacy เริ่มต้นเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะเออแค่นั้นยังไม่พอยังมีบริการกด game pass แบบ Blox Fruits และ Legacy ไม่ว่าจะเป็นผลปีศาจเดือเลยหรือว่าดาบโยรุในราคาที่โคตรจะย่อมเยานะถ้ามึงโง่ไม่ใช้บริการร้าน BUBBLE SHOP ก็ตายซะเถอะมึงอ่ะไปไป หนักโลกหนักแผ่นดินมึงอ่ะไป อ้าวซ้ำศพให้ด้วยนี่ใครสนใจใช้บริการและรู้ตัวว่าตัวเองเป็นชายชาตรีก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับนะไปใช้บริการกันได้เลยนะเออตูมกลายเป็นโกโก้ครันช์ อะแฮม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 เป็นอย่างไรบ้างชาวใจเกเรและมีกล้ามเนื้อทั้งหลายเป็นอย่างไรบ้างโฆษณาร้าน BUBBLE SHOP ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะถูกคุ้มถูกไวไม่โกงไม่เกรียนไม่คามุงคามุยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมขอกล้ายืนยันเลยเอาเส้นผมหนึ่งเส้นของผมเป็นประกันแฮ่หนึ่งเส้นก็มานะหนึ่งเส้นกูก็เอานะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรก็น่าจะตามปกคลิปโอเคผมจะมาตอบคำถามที่หลายคนสงสัยว่าเอ้ยพี่เอเลนหกดาวอ่ะมันโดนเอาออกจากตู้แซดแล้วเหรอวะเอเลนหกดาวมันโดนลบเหรอวะหรือว่ามันโอ้ยสตาร์พาร์ทอู้ตกใจอู้ตู้ดีจังวะโอ้ตู้มันรีแล้วกูช่างมันเถอะเออสตาร์พาร์ทไม่ใช่โอ้โหสตาร์พาร์ทแกเอเลนหกดาวมันโดนลบออกแล้วพี่โอเคผมขออนุญาตตอบตอนนี้เลยนะเอเลนห้าดาวยังไม่ได้โดนลบแต่ว่าเอเลนหกดาวโดนลบออกจากตู้แซดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหเสียใจด้วยครับแบบสมมติว่าใครที่แบบมีเอเลนหกดาวที่สุ่มก่อนที่มันจะโดนลบอันนี้ก็แต่มันยังอยู่ในตัวนะคุณนายมันยังแบบยังไม่ได้ลบออกจากตัวเองนะคุณนายก็ ตอนเนี้ยเอเลนหกดาวมันโดนลบออกจากตู้แซแต่ว่าเอเลนห้าดาวที่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นเอเลนห้าดาวมาลงตู้ค่อนข้างบ่อยยังไงก็ตอนเนี้ยคือเอเลนหกดาวถูกลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถามถึงสาเหตุเอ้ยพี่ทำไมมันโดนลบวะทำไมมันอย่างงู้นอย่างนี้วะโอเคสาเหตุง่ายๆเลยคือตอนกิจกรรม The Rumble หรือว่าตอนกิจกรรมไททันครับผมนะไอตัวซีกเยเกอร์กับไอตัวเอเลนเยเกอร์มันต้องใช้คู่กันใช่ไหมล่ะคุณอ่ะซึ่งการใช้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายคือการเอาเอเลนกับซีกไปยืนข้างกันแล้วก็อัพเอเลนให้ตันแล้วก็ทำการกด skill ผมนะแล้วเอเลนก็จะทำการเรียกพีพพัสสุดท้ายมาทำการใส่ศัตรูแบบใส่เป้ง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 ทับศัตรูแบบปัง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 เลยผมค่อนข้างที่จะโกงนะถามถึงว่าเอ้ยที่แล้วมันเกี่ยวกับการโดนลบอะอ่ะคุณดูสาเหตุง่ายๆเลยก็คือมันโกงเกินไปเว้ยคุณดูอ่ะคือมันค่อนข้างที่จะโกงเกินไปคือแบบข้าผู้ชมคิดเอาเองแล้วกันแบบสุ่มปุ๊บแล้วเอาไปฟาร์มดาวเหมือนคือมันเป็นตัวที่แบบเอาไปแบกหลายๆ story คือแบบไอ้ตัวเอเลนหกดาวมันสามารถแบก story แบกอีเวนต์แบกออฟแบกทุกอย่างได้คือแบบมันค่อนข้างจะโกงแบบเผลอเผลอคือโกงเกินไปอะคุณดูแบบมันโกงมากๆคุณดูยังไงก็นี่คือสาเหตุที่มันโดนลบนะน่าจะเป็นสาเหตุเดียวแล้วก็สาเหตุที่สองน่าจะไม่มีนะเหมือนก็ถ้าเกิดว่ารักกันชอบเอ้ยทำไมคลิปกูสั้นนะเนี่ยโอ้โหเกินไปไหมเออเอาละครับผมนะคุณดูก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปหน้าอ่ะแล้วครับผมคุณดูถ้าเกิดเวลาการโอ้โหทำไมคลิปกูสั้นจังวะเนี่ยเออคลิปที่แล้วบอกว่าเอ้ยพี่คลิปมึงไม่มีสาระหาเลยแล้วกูจะเข้ามาดูทำไมเออถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเออถ้าเกิดว่าคลิกเข้ามาไม่ชอบก็ไม่ต้องดูครับจะมาพิมพ์คอมเมนต์ทำไมเออโอเคก็บอกคลิปนี้ถ้าเกิดว่ารักกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดให้ผมด้วยเลยนะคุณนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมชายใจเกเรทั้งหลายไปครับผมบ๊ายบาย